สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ ช่วงนี้มาใช้ชีวิตอยู่ในภูเขาค่ะภูเขาที่อยู่ชายแดนระหว่างฝรั่งเศสและอิตาลีค่ะ
เป็น
เรียกว่า Vallée de Roya หรือหุบเขาโคยานั่นเองนะคะ มีแม่น้ำโคยาผ่านนะคะ ทุกคนนี่แหละชีวิตในวิลเลจนะคะ บ้านติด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 กันระดับนี้เลยค่ะ
ก็จะ
บ้านฝั่งตรงข้ามก็คือเอื้อมมือแบ่งอาหารกันถึงเลย วันนี้จะพาไปซักผ้าที่เรียกว่าลาวัวนะคะ เป็นจุดซักผ้าให้บรรดาแม่บ้านพ่อบ้านทั้งหลาย ซึ่งอ่าแน่นอนสมัยก่อนคือแม่บ้านค่ะผ้าไปซักนะคะ
เอา
จะมีน้ำพุน้ำตกอะไรใด ๆเป็นอ่างที่ทำด้วยหินนะคะ
มี
เดี๋ยวก็ซักผ้าค่ะคุณ จะแบ่งเป็นสองโซนหลักๆนะคะ นั่นก็คือโซนที่ซักแล้วก็ใช้สบู่ นั่นก็คือโซนปลายๆนั่นเองค่ะนี่เดี๋ยวก็โซนด้านหน้าที่มีน้ำตกนะคะ ก็เอาไว้ล้างน้ำสุดท้ายนั่นเอง เวลาซักก็นี่จะเอาผ้าให้มันเปียกๆก่อนแน่นอนเสร็จแล้วก็เอามาวางบนข้างๆนะคะ แล้วก็ใช้สบู่ถูหรือสบายนี้ซักผ้าอะไรก็ว่าไป
ก็ เอา
มาแผ่ตรงขอบเสร็จแล้วก็ใช้สบู่ถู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 ตรงจุดแบบที่ลูกของอีแม่กำลังทำอยู่เลยนะจ๊ะ คือว่าช่วงนี้เป็นช่วงการเรียนรู้ให้เอาตัวรอดได้ในภูเขานั่นเองนี้จะซักเสร็จอะไรเสร็จสบู่เสร็จแล้วก็เอามาตรงนี้ล้างน้ำสุดท้ายเสร็จตัวแรกก็มาต่อด้วยตัวที่สองจ้ะก็ให้ลูกนั่งถูสบู่ไปเรื่อยๆถูๆไปซักซักซักไปซักเสร็จก็ล้างน้ำสบู่แรกๆ
ซัก ก็
ตรงปลายปลายมันนะคะ เพราะว่าตรงปลายเนี่ยน้ำมันก็จะไหลออกไปได้ พอน้ำใหม่มามันก็จะชะล้างไปน้ำมันก็สะอาดไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะคุณ ปกติแล้วก็ไม่ควรให้เด็กนั่งตรงนี้นะคะ แต่ว่าลูกอีแม่นางยังตัวเล็กค่ะ ก็เลยให้นั่งตรงนั้นอีแม่ดูอยู่ตลอดค่ะ ไม่ตกไปแน่นอนนี่จ้ะเด็กๆก็สนุกสนานกับการซักผ้า แบบสมัยโบราณสมัยเก่าที่ทุกคนในหมู่บ้านก็มาซักผ้าที่เดียวกันอะถูสบู่ให้เสื้อผ้าเสร็จแล้วก็ล้าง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 เอาน้ำสบู่ออกจ้ะลูกฉัน happy มาก เสร็จแล้วแล้วก็ผ้ามาตากค่ะ มีบริเวณตากผ้ารวมกันของหมู่บ้านตรงนี้ตากไว้ ให้สะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอาไปตากต่อที่บ้านหรือจะตากให้แห้งก็ได้
ระหว่าง
ที่รอผ้าแห้งนะคะ เราก็ต้องหากิจกรรมอะไรทำโชคดีเลยว่าตรงข้างๆเนี่ยมีที่ออกกำลังกายนั่นเองทุกคนแตนแตนแตนมีประตูปิดเรียบร้อยทุกคน ดูนะคะก็มีเครื่องไม้เครื่องมือจักรยงจักรยานอะไรใดๆโอ้เล่นมันแน่นอน
จะ
หันกลับมาตรงที่ซักผ้านะคะ ก่อนเราจากไปเราก็จะต้องล้างคราบสบู่ตรงขอบมันให้เรียบร้อยค่ะทุกคน มันจะได้ไม่เป็นคราบและให้คนต่อไปมาใช้อย่างสะอาด
ขอจบการรายงานชีวิตในภูเขาไปหนึ่งกลุ่มเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อค่ะทุกคน